สวัสดีครับ ถึงสวนแล้วครับ วันนี้มาใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยเลยรอบใส่แล้ว บางต้นก็เหลืองหน่อยหนึ่ง ล่าสุดก็ตอนปีใหม่ โอเค จอดรถแป๊บนึงนะครับ เพิ่งสู้กับเพลี้ยจักจั่นฝอย ต้นเพิ่งฟื้นตัว อันนี้เจ๊เจ้าของสวนนะครับ ติดกับถนนใหญ่เลย ใบเริ่มจะดีขึ้น ตัวนี้น่าจะขาดซิงค์ เดี๋ยวจะบำรุงรายต้นไป มันเหลือไม่กี่ต้นครับ ประมาณ 3-4 ต้น 2 ปี 8 เดือน ประมาณ 5 เมตรกว่า ตัดยอดแล้วครับ มันก็ยังแทงขึ้นไปอีกเรื่อยๆ เลย บรรยากาศที่สวนนะครับ มะละกอล้ม ยังไม่ตายนะครับ ออกลูกเต็มเลย ดกเลยแหละ เพิ่งจะฟื้นนะครับ โดนเพลี้ยจักจั่นไฟเล่นงานหนักเลย เพลี้ยไฟ จะฟื้น ต้นสูงมากเลยครับ 5-6 เมตรได้นะครับ ผมตัดยอดไปรอบนึงแล้ว ยังแทงขึ้นมาอีก เป็นเมตรเลยครับ ผมคุมไว้ที่ประมาณ 6 เมตร อันนี้น่าจะ 7 4 5 5 เมตร 6 เมตรนะครับ ที่ผมตัดยอด ใบก็เริ่มดีขึ้นเป็นลำดับ เขียว 2 ปีกับอีก เท่าไหร่ 8 เดือน ปลูกตอนปลายเมษานะครับ ที่ให้แม่บ้านมาอยู่ดูแล ส่วนผมทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ สลับกัน เขียวเลยครับ เริ่มเขียวเลย เขียวมาก แต่ใบยังทำไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ทำเอาลูกนะฮะ โอเค ใบสวย ผ่านหนาวมาได้ก็โอเคแล้วครับ บางส่วนนี้ใบร่วงเยอะเลยนะ ประมาณ 130 กว่าต้นครับ เดี๋ยวพามาดูต้นข้างหน้า ต้นนี้จริงจะไม่รอดแล้วนะครับ ต้นเนี้ยไม่โตเลย พอดีไม่อยากจะถอนทิ้ง ก็เลยเอาต้นเนี้ยมาปลูกแซมไว้ พอปลูกปั๊บต้นนี้โตเลยครับ สูงเลย <laughs> สงสัยมันกลัวตาย เนี่ยฮะ ต้นหมากก็ปลูกทิ้งไว้ครับ ไม่มีน้ำรดเลย ก็ยังโตให้ มะละกอก็ เก็บแจกมั่งขายมั่งครับ ส่วนมากไม่ได้ขายแล้วครับ มีแต่แจกอย่างเดียว กรอบดีนะครับมะละกอ อันนี้ผักโขมมั้งหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจ ตอนนี้ต้นคู่ครับ ลองปลูกคู่ดู ก็โตดีนะฮะ แต่ระยะอาจจะไม่ได้ครับ จริงๆมันต้องห่างประมาณเมตร 20 เมตร 50 อันนี้ น่าจะประมาณ 60 เซนนะครับ ปลูกชิดเกินไป แต่เขาก็ยังโตให้นะครับ โอ้สูงเลยครับ ประมาณ6 เมตร 5 เมตรไม่ มาใส่ปุ๋ยนะฮะวันนี้ บางต้นก็มีดอกออกแซมๆแล้วแหละเดี๋ยวก็เด็ดทิ้งนะครับ ยังไม่ถึงเวลาของเขา ตัวนี้เป็นครัว เอามีกาแฟไหม ตัวนี้ก็ว่าจะทำ เป็นบ้าน ทรงเรือนไทยเอาไว้รับรองแขก คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะลงให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ